มายกระดับจิตใจกันด้วยศาสนาด้วยธรรมะกันนะครับ
ค่ะ
เขามีการทำพระไตรปิฎกเนี่ยในฉบับที่เป็นรูปแบบของการ์ตูนที่มีชื่อว่าผจญภัยตามรอยพระพุทธเจ้าไปติดตามเรื่องของการทำหนังสือเล่มนี้จากการให้สัมภาษณ์ของท่านววชิระเมธีและเดี๋ยวช่วงท้ายๆจะเอาหนังสือพร้อมกับลายเซ็นของท่านมาแจกคุณผู้ชมด้วยไปติดตามจากรายงานกันก่อนครับ
ค่ะ
หนังสือการ์ตูนเรื่องผจญภัยตามรอยพระพุทธเจ้าเป็นหนังสือการ์ตูนที่ได้สร้างขึ้นจากเนื้อหาสาระดั้งเดิมในนิทานชาดกที่เป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกโดยได้มีการนำเสนอผ่านตัวละครหลักคือเด็กสามคนเณรน้อยหนึ่งองค์และหนุมานในดินแดนชาดกสมัยพุทธกาลอีกหนึ่งตนพวกเขาได้ทำตัวหนังสือในคัมภีร์ชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติหรือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่เกิดในชาติต่างๆหายไปทางเดียวที่จะนำตัวหนังสือเหล่านี้กลับคืนมาได้จึงจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในเรื่องราวนั่นเสียเอง ชาวพุทธส่วนใหญ่จะได้เรียนรู้เรื่องราวในสิบพระชาติสุดท้ายเนื่องจากถูกบรรจุอยู่ในวิชาพระพุทธศาสนาเช่นตอนทศชาติหรือพระเวสสันดรชาดกเป็นต้น แต่ด้วยเนื้อหาและคำศัพท์ต่างๆที่ปรากฏในพระไตรปิฎกดั้งเดิมนั้นค่อนข้างจะอ่านยากดังนั้นการนำมาทำเป็นการ์ตูนจึงเป็นการเผยแพร่ที่เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้าผ่านอีกสื่อหนึ่งที่น่าสนใจ
อาตมาคิดว่าต้องเอาธรรมะยากๆทั้งหลายนี่มาแตกเป็นการ์ตูนซะแล้วก็เอาลงสู่เด็กทำออกมาในลักษณะเป็นธรรมะเคลือบช็อกโกแลตคือไม่จำเป็นจะต้องสอนตรงๆตรงๆแต่อาจจะผูกเรื่องราวต่างๆขึ้นมาให้เด็กได้ซึมซับธรรมะผ่านเรื่องราวแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกสอนโดยตรงธรรมชาติของมนุษย์ไม่ชอบถูกสอนฉะนั้นเราควรจะสอดแทรกมากกว่าการสอนโดยตรงทำได้อย่างนี้เนี่ยธรรมะยากๆก็จะเข้าไปอยู่ในใจเด็กได้อย่างแน่นอนโดยที่เขาเองนั้นอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำไป
เรื่องราวของพระเจ้าห้าร้อยชาติหรือนิบาตชาดกตามในพระไตรปิฎกนั้นจะมีเรื่องราวทั้งสิ้นห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่องซึ่งว่าด้วยการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าในชาติต่างๆที่ได้เสวยพระชาติเป็นสัตว์หรือมนุษย์ที่แตกต่างกันก่อนจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งชาดกนี้ได้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปด โดยในแต่ละชาติที่พระองค์เกิดก็ได้พบเจอเรื่องราวมากมายจึงเปรียบเสมือนหลักคำสอนทางศาสนาที่ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี
หลายคนก็จะมองว่าแบบถ้ามันมาเป็นเล่มใหญ่ๆเล่มหนาๆเนี่ยก็จะแบบว่าไม่อยากอ่านอย่างที่บ้านเนี่ยกิ๊กก็มีแบบว่าหลายเล่มนะคะที่เป็นเล่มใหญ่ๆแล้วมีความรู้สึกว่าบางทีเราเห็นเล่มใหญ่เราก็กลัวแต่พอมาแบ่งเป็นซอยเป็นแบบบทเป็นตอนเป็นเล่มเล็กๆแล้วก็ทำเป็นสีสันสดใสเป็นการ์ตูนเนี่ยกิ๊กเชื่อว่าเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่รวมถึงผู้สูงอายุเลยอะค่ะมันทำให้เหมือนกับเรื่องราวเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ชาดก ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันก็คือเหมือนเหมือนนิทานนิทานทั่วๆไปเล่มหนึ่งนะฮะแต่พอ เราตัวละครใส่เข้าไป มันจะเพิ่มสีสันเข้ามา เพิ่มสีสัน ให้เด็กมีความรู้สึกว่าเออเขาเป็นเป็นเพื่อนของเด็กกลุ่มนี้นะหรือว่าเขาอาจจะจินตนาการว่าเขาเป็นเด็กอยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้
หากเราเอาหนังสือธรรมะใส่มือให้เด็กเด็กก็จะมีคุณธรรมฉะนั้นเด็กเยาวชนจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าเรานี้ใส่อะไรลงไปในวิถีชีวิตของเด็กและใครจะเป็นคนใส่ก็พ่อแม่ของเรานั่นเอง เด็กเยาวชนมีศักยภาพที่จะเป็นได้ทั้งพระอรหันต์เป็นได้ทั้งยอดคนของโลกพอๆกับที่เป็นมหาโจรทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับพ่อแม่เป็นสำคัญ
นิบาตชาดกเป็นวรรณกรรมเอกทางพระพุทธศาสนาที่รัชกาลที่ห้ามีพระราชประสงค์ให้แปลเป็นภาษาไทยซึ่งใช้ระยะเวลาในการแปลทั้งสิ้น ยี่สิบ ปี โดยมาเสร็จบริบูรณ์ในสมัยรัชกาลที่หกสำหรับหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ในหนึ่งเล่มจะประกอบไปด้วยเรื่องราวของพระพุทธเจ้าห้าชาติซึ่งทางสำนักพิมพ์ตั้งใจไว้ว่าจะสร้างผลงานให้ครบทั้ง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชาติจึงเป็นเรื่องที่ดีที่เด็กไทยจะได้มีการ์ตูนที่เป็นเอกลักษณ์ของศาสนาพุทธให้ได้อ่านกันค่ะ
ครับที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมีมอบให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ ห้าเล่ม
ไม่ต้องคุณกองแก้วจะไม่ได้เก็บเอาไว้อิบไว้เล่มหนึ่งใช่ไหมครับ
เปิด ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นลายเซ็นของท่านววชิระเมธีนะคะนี่
อ่าท่านมหาวุฒิชัยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องตอบคำถามหรอกครับ
โทรมา
เพียงแต่ว่าโทรมานะครับแล้วก็ขอเอาเอาเรียกได้ว่าเอากลับไปอ่านแล้วถ้ามีเวลาก็แบ่งๆคนอื่นเขาอ่านด้วยเพราะว่าเป็นการ์ตูนสีสีสวยมาก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จาก Skybook เนี่ยนะครับก็ก็มามอบกับคุณผู้ชมนะครับมีแจกกันห้าเล่ม ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สอง สี่ สอง สาม
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สอง สี่ สอง สาม และเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์นอกสถานที่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับไปพูดคุยกันถึงเรื่องของการทำวิจัยก่อนหน้านี้เนี่ยการทำวิติพูดพูดไปเดี๋ยวเสียงมันจะเหมือนกับคนอื่นการทำวิจัย
ค่ะ <laughs> การทำวิจัยค่ะ
การทำวิจัย ปกติแล้วมันขึ้นหิ้งไงไม่ได้ถูกออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์อันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวความคิดที่ดีที่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งก็บอกว่าควรที่จะนำมาขยายผลต่ออ่ะไปติดตามกันก่อนช่วงหน้าแล้วเดี๋ยวหลังจากนู้นกลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ